สวัสดีครับ พบกับวิเคราะห์บอลทุกวันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ทีเด็ดสามคู่เดี๋ยวไล่เรียงให้ฟังกันนะครับ ก่อนจะไปเหมือนเช่นทุกวันนะครับ ผลงานก่อนเมื่อวานนะครับใน YouTube นะ อิ่มๆทั้งสองคู่ครับ ให้ไปที่ฮอลแลนด์ก็ได้นะครับ ให้ลองที่ออสเตรเลียก็ได้นะครับ เต็มๆนะครับสองคู่ ส่วน วี พี วี พี ก็อิ่มหนำสำราญเหมือนเดิมครับผม ให้ไปที่สูงนะครับ คู่ฮอลแลนด์ก็ได้นะครับ แล้วก็เป็นสเต็ปสองนะครับ ให้ที่สูงฮอลแลนด์สองนะครับ แล้วก็ไปสูง สองจุดห้า คู่อาเจนนะ ก็ได้เต็มๆอิ่มๆครับผม หากใครนะครับอยากให้บอล วี พี แบบนี้นะครับ แอดไลน์ที่คุณเห็นมามุมจอหรือลิงก์อยู่ในคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับ มาพิสูจน์กันในกลุ่มได้เลย เดี๋ยวไปดูวิเคราะห์บอลนี้กันดีกว่า วิเคราะห์บอลวันนี้นะครับ คู่แรกนะฝรั่งเศสพบโปแลนด์นะครับ เตะเวลาสี่ทุ่มราคาตอนนี้ฝรั่งเศสต่อลูกครึ่งเลยนะความน่าจะเป็นนะครับฝรั่งเศสเนี่ยนัดล่าสุดนอกจากพักตัวหลักเกือบยกชุดแล้วนะครับยังเล่นกันแบบไม่เต็มร้อยด้วยนะหกสิบนาทีแรกเนี่ยเป็นฝ่ายตุนิเซียนะครับที่เข้าทำก่อนเอาจริงก็หลังจากที่ตุนิเซียออกนำไปแล้วนะครับแต่ก็ไม่ทันนะครับแพ้ตุนิเซียไป ศูนย์หนึ่ง นะแต่ว่าผลงานเกมสองก่อนหน้านั้นฝรั่งเศสดูดีกว่านะครับชนะออสเตรเลีย สี่หนึ่ง ชนะเดนมาร์ก สองหนึ่ง นะทางด้านทีมชาติโปแลนด์เกมสุดท้ายนะครับรอบแบ่งกลุ่มแพ้อาร์เจนไปแบบสู้ไม่ได้นะครับ ศูนย์สอง ผลงานสองเกมก่อนหน้านั้นรอบแบ่งกลุ่มไม่เข้าตานะครับพวกเขาทำได้แค่เสมอเม็กซิโกไป ศูนย์ศูนย์ นะครับแบบไม่มีจังหวะจะแจ้งเลยนะนัดที่สองแม้ชนะซาอุแต่ก็โดนกดดันนะครับเจียนอยู่เจียนไปหลายทีมเหมือนกันนัดที่มาเจอฝรั่งเศสน่าจะเป็นศึกหนักครับฝรั่งเศสเล่นเกมบุกได้ลื่นไหลมากนะครับต่อเนื่องมีตัวที่สร้างความแตกต่างและทั้งชิลูบัปเป้นะครับแล้วก็กริสมันนัดนี้น่าจะผ่านครับเข้ารอบแปดทีมไปได้ครับเพราะฉะนั้นคู่แรกไปที่ฝรั่งเศสนะคู่ที่สองนะครับอังกฤษพบเซเนกัลนะครับราคาตอนนี้อังกฤษต่อหนึ่งลูกนะความน่าจะเป็นนะครับมีความรู้สึกว่าสไตล์บอลแอฟริกันเนี่ยจะทำให้อังกฤษปวดหัวนะครับและปิดจ็อบไม่ได้ในเก้าสิบนาทีนะแม้ทัพสิงโตคำรามอังกฤษเนี่ยจะโชว์ฟอร์มดีนะครับเอาชนะคู่แข่งมาได้ถล่มทลายนะแต่เกมที่เจอสหรัฐก็จบเจ้า ศูนย์ศูนย์ แมตช์นั้นเต็มไปด้วยความอึดอัดและจังหวะที่ขาดเกินๆหลายครั้งนะครับตัดมาดูที่เซเนกัลเนี่ยที่ประเดิมนัดแรกแพ้ฮอลแลนด์ ศูนย์สอง แต่ก็ยังเร่งเครื่องกลับมาได้ทั้งชนะจากกาตาร์นะครับชนะเอกวาดอร์ซึ่งไม่ใช่งานง่ายนะแต่สิ่งที่เห็นได้ชัดที่สุดนะครับคือเกมรุกที่จบสกอร์ค่อนข้างเฉียบนะครับสำหรับเซเนกัลบอกเลยคิดว่าแมตช์นี้น่าจะเห็นอะไรตึงๆนะครับชนิดที่ใครพลาดก่อนเนี่ยเหนื่อยหนักเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนเมื่อพิจารณาจากเรทจากภาพรวมให้อยู่รองเซเนกัลนะครับคู่ที่สองจบไปแล้วนะครับสองคู่สำหรับบอลโลกวันนี้นะเดี๋ยวสรุปสั้นๆให้ฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับคู่แรกนะครับไปที่ฝรั่งเศสครับน่าจะผ่านโปแลนด์ได้คู่ที่สองนะครับในเวลาเก้าสิบนาทีรองเซเนกัลที่ราคาหนึ่งลูกไปนะครับคิดว่าอังกฤษไม่น่าจะชนะเกินแต้มต่อนะก่อนจากกันนะครับฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆทุกๆวันสำหรับวันนี้ไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ